สวัสดีครับพบกันใหม่นะครับ SKATEboardsTrainer วันนี้จะมาสอนบอร์ดสไลด์ครับ อยู่กันเลยครับผม
จบคลิป
เทคนิคการบอร์ดสไลด์นะครับ คุณต้องมีพื้นฐานการ ollie ให้ดีก่อนนะครับ ถึงจะหัดบอร์ดสไลด์ได้ วิธีการบอร์ดสไลด์ก็วางเท้าแบบนี้นะฮะ มาเฉียงเฉียงกับเหล็กนะครับ แล้วเราเหวี่ยงเปิดไหนเดียวเหวี่ยงแค่เดียว แป๊กขึ้นไปลูดขึ้นไปเหวี่ยง แปะ ลักษณะนี้นะครับ ลงเสร็จปุ๊บพอสไลด์ไปใช่ไหมครับมันก็จะลง แค่นี้เองครับ ย่อ เดี๋ยวเราลองไปดูวิธี แบบสมบูรณ์แบบกันครับ Let's go ไปลองทำกันดูนะครับทุกคนรักนะจุ๊บๆ